วันศุกร์ที่ 28 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2568 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 3 นำโดยว่าที่ร้อยตรีสำรวย นกงาม ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 3 พร้อมคณะผู้บริหารได้เข้าร่วมการประชุมนอกสถานที่ ณ โรงเรียนบ้านตาอุด โรงเรียนต้นแบบด้านการขับเคลื่อนนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ที่ประสบผลสำเร็จอย่างเป็นรูปธรรม การประชุมครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของการประชุมผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาทั่วประเทศ ผ่านระบบ Video Conference ครั้งที่ 2/2568 จัดโดยสพฐ เพื่อมอบนโยบาย ติดตามผลการดำเนินงาน และแจ้งข้อราชการสำคัญ โดยมีการประชุมผ่านโปรแกรม Zoom ระหว่างเวลา 13 นาฬิกา 30 นาทีถึง 16 นาฬิกา 30 นาที โรงเรียนบ้านตาอุดเป็นต้นแบบ โรงเรียนแห่งความสุข Smart School ตาอุด PBL Model นำโดยผู้อำนวยการสินวิทย์ ภูติยา และรองผู้อำนวยการอภัสการบุญเชิญ เป็นโรงเรียนที่มุ่งเน้นการจัดการศึกษาเพื่อสร้างความสุขให้กับผู้เรียน ตามแนวทางโรงเรียนแห่งความสุข ควบคู่กับการเป็น Smart School ตาอุด PBL Model ซึ่งเป็นแนวทางการจัดการศึกษาที่ส่งเสริมการเรียนรู้แบบโครงงานเป็นฐาน Project Based Learning PBL แนวทางดังกล่าวช่วยให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ผ่านการลงมือปฏิบัติจริง ผ่านการเรียนรู้ที่หลากหลาย รวมถึงกิจกรรม CF การส่งเสริมทักษะอาชีพให้กับนักเรียน การลดภาระนักเรียน ส่งเสริมนักเรียนมีรายได้ระหว่างเรียน พร้อมทั้งบูรณาการเทคโนโลยีเข้ากับกระบวนการเรียนรู้ เพื่อเตรียมความพร้อมให้กับนักเรียนในยุคดิจิทัล การประชุมนอกสถานที่ในครั้งนี้ ไม่เพียงเป็นการติดตามการดำเนินงานเท่านั้น แต่ยังเปิดโอกาสให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาทั่วประเทศ ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้แนวปฏิบัติที่ดี อาทิโครงการสุขาดี มีความสุข การขับเคลื่อนพิซซ่า การส่งเสริมทักษะอาชีพให้กับนักเรียน การเรียนได้ทุกที่ทุกเวลา Anywhere Anytime การลดภาระนักเรียน ให้นักเรียนมีรายได้ระหว่างเรียน Learn to Earn เป็นต้น เพื่อนำไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อการพัฒนาคุณภาพการศึกษาในระดับเขตพื้นที่และสถานศึกษา โรงเรียนบ้านตาอุดรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้เป็นสถานที่จัดประชุมในครั้งนี้ และพร้อมเดินหน้าพัฒนาแนวทางการจัดการศึกษาอย่างต่อเนื่อง เพื่อสร้างนักเรียนที่มีคุณภาพ และมีความสุขในการเรียนรู้ต่อไป